สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ค่ะ ย่าหนิงก็เห็นคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เห็นคอมเมนต์ อ่าแล้วก็ได้ดูนะคะ เอฟ ซี ก็ส่งคลิปเสียงมาให้ย่าหนิงดูนะคะ ค่ะย่าหนิงก็ได้ดูแล้วนะคะว่า อ่าบาง เอฟ ซี บางคนก็ว่าย่าหนิงเป็น นกสองหัวหรืออะไรแบบนั้นนะคะค่ะที่เข้ามาในใน ลุงพลนะคะไม่เชื่อใจย่านะคะค่ะเดี๋ยวย่าจะพูดความในใจของย่าให้ฟังนะคะค่ะที่คลิปเสียงนั้นนะคะมันไม่ใช่คลิปเสียงย่านะคะแล้วย่าก็ขอบคุณคุณนทีด้วยนะคะค่ะที่ออกมาบอกว่าไม่ใช่เสียงย่าหนิงนะคะค่ะคือยายแกก็พูดไปลอยๆตอนนี้ แกก็พูดไปของแกเรื่อยเปื่อยไปนะคะเพราะว่าตั้งแต่หลังๆแกนู้นๆแต่ก่อนๆสมัยสามปีหลังแกก็ยังเอามาพูดนะคะแต่ว่าย่าหนิงไม่ถือสาแกหรอกค่ะ ค่ะเราอยู่คนละฝ่ายเราเลือกกันคนละด้านแล้วนะคะค่ะทางนู้นก็เลือกว่าไปทางนี้ดีนะคะทางนี้ก็เลือกว่ามาทางนี้ดีนะคะนี่ก็เรามันห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะค่ะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ ค่ะย่าหนิงอยู่กับลุงพลมาตั้งแต่แรก ถ้า เอฟ ซี คนไหนที่ติดตามนะคะ ค่ะก็จะเห็นนะคะว่า ย่าหนิงซื่อสัตย์กับลุงพลป้าแตนขนาดไหนนะคะถึงว่าคนไม่เห็นนะคะผีสางนางไม้นะคะเทวดาก็ต้องเห็นนะคะความดีของย่าหนิงนะคะแต่ถึงว่า ท่านไหนนะคะที่ไม่ อ่า ที่ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะ ย่าหนิงไม่ได้เรียกร้องความสนใจนะคะ ค่ะแต่ว่าอยู่ในใจของย่าหนิงนะคะ คือนะคะเห็นไหมคะตั้งแต่ที่องค์ปู่ในวันนั้นนะคะ คือ คนที่ชุดขาวมาทำอะไรกับปู่นะคะ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ดูนะคะถ้า เอฟ ซี ดูย้อนหลังไปนะคะอ่าของย่าหนิงนะคะว่าย่าหนิงเป็นคนอย่างไรนะคะค่ะย่าหนิงไม่ได้ ไม่ได้อะไรค่ะไม่ได้โฆษณาตัวเองเลยค่ะแต่ว่าความบริสุทธิ์ นะคะความบริสุทธิ์นะคะที่อยู่ในใจนะคะ อย่างที่อยู่ที่บ้านนะคะบางคนนะคะเขาจะว่าให้ลุงให้ป้าคนบ้านนอกนะคะเขาจะว่านะคะย่าหนิงเป็นคนปกป้องที่บ้านเรานะคะอย่างบ้านกกตูมหรือบ้านบ้านกกอกก็เหมือนกันนะคะค่ะเขาว่าให้กับลุงย่าหนิงเป็นคนปกป้อง ย่าหนิงก็บอกว่า เป็นคนที่ว่าพูดแทนลุงได้แต่ย่าหนิงไม่ได้ ย่าหนิงไม่ได้ออกสื่อเช่นฟาดย่าหนิงไม่ได้ฟาดนะคะค่ะไม่ฟาดใครเขาบางคนนะเขาจะฟาดแทนลุงป้านะคะแต่ย่าหนิงไม่ได้ฟาดแต่ย่าหนิงปกป้องในทางที่ เป็นชาวบ้านนะคะชาวบ้านที่คุยกันพูดกัน ก็เป็นคนบ้านนอกเนาะอย่างเรา เล่นกินส้มตำอะไรกับเพื่อนบ้านเขาว่านู่นว่านี้นะคะกับลุงป้าก็มันคนรักลุงก็เยอะนะคะชาวบ้านกกตูมแต่คนไม่ชอบลุงก็เยอะชาวบ้านกกอกก็เหมือนกันนะคะคนรักลุงก็ครึ่งบ้านค่อนบ้านเยอะเหมือนกันแต่คนไม่ชอบลุงก็มีอีกส่วนหนึ่งเหมือนที่เราเห็นข่าวเห็นคลิปที่เขาทำเห็นข่าวนั่นแหละค่ะ ก็มันคนหลายคน ทั่วประเทศหรือว่าทั่วโลก จะให้เขารักลุงป้าหมดก็เป็นไปไม่ได้นะคะค่ะเพราะว่ามันก็มีข่าวออกมาหลายนะคะ ค่ะส่วนย่าหนิงนะคะถ้าใครดูนะคะดูข่าวตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ถ้าย่าหนิงอยู่มานะคะ ค่ะมีคนชุดขาวรุ่นนั้นนะคะ เยอะมากทั้งสื่อใหญ่สื่อน้อยนะคะเต็มไปหมดนะคะ คนชุดขาวนั้น มาทำอะไรกับองค์ปู่ในวันนั้นนะคะ คนที่ด้านหน้าที่เข้าไปป้องกันคนพวกนั้นคือใครนะคะ ก็ถ้าเข้าไปดูย้อนหลังเลยนะคะในสื่อใหญ่ที่ตอนนี้เขาลบหรือยังก็ไม่รู้นะคะก็คือใครนะคะก็ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่ด้านหน้านะคะ อ่าปกป้องลุงป้านะคะแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะผีสางนางไม้หรือว่าองค์ปู่ปริจิตก็ต้องเห็นนะคะค่ะสิ่งที่ย่าหนิงทำดีนะคะค่ะแล้ว ถ้า เอฟ ซี จะว่าย่าหนิงยังไงก็ช่างนะคะค่ะ ย่าหนิงเป็นคนซื่อบริสุทธิ์นะคะค่ะไม่ได้โฆษณาตัวเองเลยนะคะคลิปเสียงนั้นมันไม่ใช่คลิปเสียงของย่าหนิงนะคะขอบคุณนะคะคุณนาทีค่ะขอบคุณมากค่ะที่ออกมา บอก ที่คุณนาทีดูในคลิปแล้วคุณนาทีก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่ คลิปเสียงของย่าหนิงค่ะแต่ย่าหนิงก็เสียใจกับเพื่อนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ ค่ะก็คือเพื่อน อ่า ที่ คุณยอคุณยายนั่นแหละค่ะ เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะแล้วก็เราเคย กินเคยสุขเคยทุกข์ร่วมกันสมัยนั้นก็คนบ้านเดียวกันด้วย แล้วเราก็เคยรักกันนะคะแต่เราก็รักกันอยู่เราไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันค่ะเราไม่น่าจะมาว่าให้กันเลยนะคะ ค่ะก็เราเดินไปคนละทางแล้วค่ะเพราะว่าเราชอบใครย่าก็บอกว่าแล้วคุณชอบเขาคุณก็ไปกับเขาส่วนย่าชอบลุงนะคะที่ย่ามีมามีรายได้ในการลำนะคะ มีรายได้กับลุงป้านะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็ เราก็เลิกกันคนละทางไปแล้วเนาะค่ะ เราก็คิดว่าทางไหนดีนะคะ ส่วนย่าหนิงคิดว่าลุงป้านะคะ ดีกับย่าหนิงมาตลอดนะคะ แม้นว่าตอนที่ลูกย่าหนิงบวชนะคะ ลุงป้าก็ช่วยนะคะ ตอนที่แต่งงานลุงป้าก็ช่วยนะคะย่าหนิงไม่ใช่คนลืมบุญคุณคนนะคะ ค่ะ ก็อ่ะถ้าย่าหนิงทำคลิปนะคะย่าหนิงเป็นคนที่น้ำตาตื้นนะคะค่ะ ก็อ่าได้พูดได้แค่นี้นะคะ ขอบคุณคุณนาทีที่เข้าใจนะคะ ที่เข้าใจย่าหนิงนะคะ มันไม่ใช่เสียงย่าหนิงเลยนะคะ ค่ะ แล้วที่ยายบอกว่าย่าติดต่อกับคนนู้นคนนี้มันไม่จริงค่ะ ค่ะ เลิกแล้วนะคะย่านานแล้วนะคะย่ายิ่งไม่รู้โซเชียลย่ายิ่งไม่ดูอะไรใครอีกย่ายิ่งไม่สนใจใคร มัวเมาทำแต่คลิปของย่านะคะย่าแค่หาเงินเลี้ยงหลานนะคะ ค่ะ ก็ย่าหาเงินเลี้ยงหลาน ย่าไม่ได้สนใจกับใครนะคะ แต่ย่าไม่คิดว่าวันนี้นะคะ เอา เอฟ ซี โทรมาบอกให้ย่านะคะว่า เอาทำไมถึงเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เอฟ ซี เข้าใจเลยนะคะว่า ค่ะ คลิปเสียงนั้น ค่ะ เขาจะเอามาจากไหน หรือว่าจะทำยังไง หรือว่าจะดัดแปลงไงย่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะมันย่าไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับใครนะคะ ย่าไม่สนใจโลกโซเชียลอยู่แล้วนะคะ คือย่าก็ทำของย่าไปนะคะ คลิปของย่าก็เหมือนคนคนดูได้น้อยนั่นแหละค่ะ เหมือนที่ย่าว่านั่นแหละค่ะ การที่ปกวังวันนั้นนะคะ คนนั้นผู้ชายสามคนวันนั้นที่เข้าไปอ่าหาป้าแตนในที่หน้าศาลย่าหนิงก็เป็นคนที่พุ่งเข้าไปเลยนะคะ พุ่งเข้าไปต้านไว้เลยนะคะ เพื่ออะไรคะก็ก็เพื่อรักลุงป้านั่นเลยค่ะ ก็ไม่อยากจะให้เขาเข้าไปถึงตัวป้านะคะ ก็เลยเข้าไปขวางไว้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือความบริสุทธิ์ของย่าหนิงนะคะ ถ้า เอฟ ซี จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะ ค่ะ ดูกันไปนานๆนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ